สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกุ๊กกู
รับ กุ๊กกูกูรูบอล
กูรูบอลอยู่กับผมกังปืนโตครับ
ครับผมมาร์คเอ่อสุรเดชครับ
ไม่สามโคกแล้วพี่
นะ กำลังคิดจะเล่นแล้วก็เปลี่ยนใจดีกว่าครับ
อ๋อ
อ๋อเชอรี่สามโคกค่ะ
ผม
ครับ
ครับและอุเซนโบทครับ
เออ
ครับผมอ่ะก็กลับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
ครับ
ใช่
ครับ
คู่ที่สองนะครับ
ใช่แล้ว
ฮะ
ผมก็คืออังกฤษพบกับโครเอเชีย
ครับผม
เรายังไม่รู้ผลคู่แรกนะ ต้องบอกตรงนี้ไว้ก่อนอ่ะกลับมาพบกับโครเอเชียอังกฤษนะ
อืม
อ่ะ
ครับผมก็เส้นทางของทั้งคู่ก็โอ้โหบอก
ครับ
เส้นทางอีกแล้วเหรอ
เลยว่า ไม่อันนี้อันนี้จริงจังนิดนึง
เอาเส้นทางจริงก่อน
อ่าจริงจังนะ
คือคือเหน็ดเหนื่อยต้องบอกว่าทั้งคู่นี่
ครับ
ค่ะ
เหน็ดเหนื่อยมีต่อเวลามียิงจุดโทษ
ใช่
ครับ
โอ้โหแบบคือทั้งคู่อังกฤษก็ล้างอาถรรพ์
ครับ ใช่
เออเป็นครั้งแรกในฟุตบอลโลกที่ชนะจุดโทษได้
ใช่ครับ
ส่วนโครเอเชียเนี่ยรอบแรกโชว์ฟอร์มดีทั้งสามนัดเลย
ครับ
ชนะ
ครับ
แต่ว่าที่ที่ผ่านมาเนี่ยต่อเวลา
หมดเลย
ยิงจุดโทษ
ปราบเดนมาร์กรอบสิบหกทีม
ครับ
แต่ก็เหนื่อยมากกว่าจะ
ใช่
ฮะ
ชนะ
อังกฤษที่ผ่านมาเป็นยังไงคะพี่
อังกฤษก็ผลงานรอบแรกก็แพ้แค่เบลเยียม
ผลงาน
นัดสุดท้าย
ทีมเดียวก็คือใช้ตัวสำรองลงอ่ะแล้วอังกฤษ
ครับ
อ่าฮะ
ตั้งใจที่จะมาอยู่สายสายล่างอยู่แล้วที่เขาเรียกกันว่าสายล่างอ่ะเขาตั้งใจจะมาอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วเขาก็เล่นแบบว่าไม่เต็มที่
ครับ
แต่ว่าการเลือกสายตั้งแต่ตอนเกมนั้นน่ะมันมันส่งผลจริงๆนะ
อืม
ใช่
ครับ
เออ
อืมแต่ว่า
มีผลมีผล
แต่ว่าต้องบอกว่า
แต่ก็ต้องมีฝีเท้าด้วยสิใช่ไหม
พี่หังของเรา
เออ
ก็ทายผิดแค่คู่นี้นะที่เชอน้องเชอรี่บอกว่ามันมีปมสวีเดนอยู่
ถูก ใช่ใช่
ค่ะ
เออ
คือมันตอนตอนที่พี่หางทายออกมาแล้วก็มันแบบ เอ๊ะ เป็นธงแล้วก็มีปม
มีปมเออ
อืม
มีปมนะไม่คลี่ไม่ออก เชอกำลังคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าคู่นี้จะมีแบบเกมมาเป็นปมอะไรในรายการหรือเปล่า
ค่ะ
แต่
แต่ไม่ใช่ อ่ากลายเป็นปมของอีพี่หางเอง
อ่า
ครับ
<laughs> ทายถูกหมดเลย
ครับผม
ในในรอบก่อนนั้นเนี่ยทายถูกหมดเลยผิดคู่นี้แหละสวีเดนนี่แหละ
อ่า ผิดคู่เดียวผิดคู่เดียวเนี่ย
เอออ่ะมากันที่พี่มาร์คก่อนเลยแล้วกัน
ครับ
อังกฤษโครเอเชีย
โอ้โหมัน
อ่ะ
นะครับคือเอาเรื่องตัวเลขมาก่อนแล้วกันเรื่องของแฮร์รี่เคนเพราะเป็นสตาร์เด่นของอังกฤษนะคะ
ครับผม
ครับ
แฮร์รี่เคนตอนนี้ก็นำเป็นดาวซัลโวในทัวร์นาเมนต์นี้อยู่หกประตูแฮร์รี่เคนมีลุ้นดาวซัลโวให้กับทัวร์นาเมนต์นี้ด้วย
หกประตูเหรอ
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งอังกฤษเนี่ยไม่เคยมีอีกเลยตั้งแต่หมดแกรี่ลินิเกอร์ในปี แปดหก
ครับผม
ครับผม
นะแล้วก็จุดโทษเนี่ยเขามีการวิเคราะห์กันว่าครั้งนี้ในฟุตบอลโลกเนี่ยไม่นับเกมรอบรองชนะเลิศที่เตะกันอยู่เมื่อวานนี้หนึ่งคู่แล้วก็วันนี้เนี่ยยี่สิบเก้าลูกยิงเข้ายี่สิบเอ็ดจากทั้งหมดยี่สิบเก้าอันนี้คือหมายถึงทุกทีมนะคะ
ค่ะ
ที่ได้ยิงจุดโทษแล้วแฮร์รี่เคนคือคนที่แม่นสุดก็คือยิงสามครั้งเข้าสามครั้ง
อืม
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยคือเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แล้วก็ระยะเวลาในการลงสนามของเขาเนี่ยใช้เวลาประมาณสักหนึ่งเกมกว่าๆจะต้องมีหนึ่งประตูให้กับอังกฤษเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกมาสองครั้ง
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังไล่ล่าการจะขึ้นเป็นแบบเหมือนกับว่าว่าที่ดาวยิงทีมชาติอังกฤษในอนาคตอ่ะหมายถึงว่าล่าสถิติของรูนี่ด้วยสี่สิบเก้าประตูที่ทำมา
พี่มาร์คกำลังจะบอกว่านัดที่แล้วเขาไม่ได้ยิง
ใช่อั้นมา
จริงๆเขายิงยิงทุกนัดเลย
อั้นมา
เขาอั้น
ยิงทุกนัดแล้วเขาอั้นมาเขาอาจจะมา
ใช่
ปล่อยพรวดตรงนี้
นี่แหละ
ไม่ยิงเหมือนกัน
<laughs> หรืออาจจะไม่ต้องยิงเองอาจจะส่งให้เพื่อนก็ได้
อ่
ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าจะให้พี่วิเคราะห์ก็คือตอนนี้อันตรายสุดของอังกฤษก็คือแฮร์รี่เคนถ้า
า
ครับ
โครเอเชียหยุดแฮร์รี่เคนไม่อยู่เนี่ยมีสิทธิ์น้ำตาตกแต่ว่า
ค่ะ
โครเอเชีย
โครเอเชียอ่ะคราวนี้ข้ามมาที่โครเอเชีย
สะบักสะบอม
ก็จริงอ่ะก็จริงส่วนหนึ่งก็คือเรื่องสภาพร่างกายนะครับแต่ว่า
ไหมอ่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าโครเอเชียเนี่ยด้วยความสามารถในเชิงเทคนิคอ่ะ อันเนี้ยเขาเหนือกว่าอังกฤษนะเชิญหมายถึงว่า
กองกลางเขา
เอ่อเด่นๆทุกคนอัมโบรโซวิชลาคิติชโมดริช
เอ่อ โมดริชเนี่ยวันนั้นนี่ต้อง
พวกนี้เปริซิช
อืม
ตรวจโดบเลยนะโอ้โห
อืม
ใช่
วิ่งลูกนั้น
ครับ
ใช่
โอ้โห
คือตระกูลหยิดเนี่ยแบบโอ้โหเก่งทุกคนน่ะ
คือคนอื่นเขาหมดกันหมดแล้วอะ
ใช่
คือแบบโมดริชวิ่งไปเอาบอลลูกนั้นอะโอ้โหเหมือน
ใช่ ครับ
ต้องตรวจโดบอะจริง
ฮะ
เขาบอกพวกเนี้ยผอมเกร็งพวกเนี้ยแรงเยอะเนี่ยโครเอเชียเขาก็มีเรื่องของเทคนิคคือเขาไม่จำเป็นว่าจะต้องเล่นเกมเอ่อเร็วสู้กับอังกฤษก็ได้ก็ดึงให้มัน
ฮะ
ค่ะ
ช้าลงแล้วก็เน้นความแน่นอนแล้วก็อาจจะมาหวังกับพวกลูกตั้งเตะอะไรพวกนี้แต่ว่าอังกฤษก็เป็นทีมที่พื้นฐานเกมรับการป้องกันลูกกลางอากาศก็ดีอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นพี่ก็เลยมองว่าคู่นี้จริงๆเหมือนโครเอเชียจะครองบอลเยอะกว่านะแต่กลัวว่าจังหวะเข้าทำกับความเร็วของกองหน้าอังกฤษก็คือทั้งเคนบวกสเตอร์ลิงเนี่ยอาจจะดีกว่าคู่เซนเตอร์ของโครเอเชียก็คือโดมากอยวีด้าแล้วก็
อืม
ตัวที่มาจากลิเวอร์พูลอีกตัวหนึ่งก็คือเดยานลอฟเรน
ครับ
ครับ
ซึ่งโดมากอยวีด้าเนี่ยเจ้ามัดผมหางม้าเนี่ยโดนเตือนแล้วโดยฟีฟ่าว่าอย่าตะโกนหรือว่าทำอะไรที่มันแบบมีข้อความเกี่ยวกับการเมืองอีกเพราะว่า
ครับ
อืม
อืม
หลังเกมเนี่ยเขาทำประตูให้กับโครเอเชียชนะในในเออชนะในการโดนจุดโทษแต่ว่ายิงได้ในต่อเวลาอะไรเงี้ยค่ะยิงได้ในในเวลาเกมอะไรเงี้ยปกติ
ครับ
ครับ
เขาดันไปประมาณว่าขอมอบชัยชนะเนี้ยให้กับยูเครนซึ่งเขาเคยไปเล่นฟุตบอลอยู่ในยูเครนมาแล้วยูเครนกับรัสเซียเนี่ยก็เคยมีข้อพิพาทกัน
อืม อ่า
อืม
ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นเหมือนกันว่าเกือบจะโดน
อืม
เกือบโดนแบนแต่ไม่โดนแต่ไม่โดน
แบนนะ เนี่ยเกือบอ่าฟีฟ่ายังปราณีอยู่คือซึ่งถ้าเกิดไม่ได้เล่นเนี่ยมันมีผลต่อเรื่อง
ครับ
โอ้โหแน่นอนเลยถ้าคนนี้ไม่ลงนะ
ของความแน่น ใช่
ครับ
ก็จะไม่ครบสิบเอ็ดคนเหมือนกัน
อืม ใช่
ครับ
<laughs> ยืมมุกเชอรี่มาใช้
อ่าใช่
โอเค
นะครับอ่ะคราวนี้ฟันธงเลยไหม
แล้วก็
ฟันธงฟันธง
เป็นการดวลของโกระหว่างซูบาซิสกับ
ครับทางด้านของ
พิกฟอร์ด
พิฟอร์ด
พิกฟอร์ด
อืม
นะครับแต่ว่าพิกฟอร์ดประสบการณ์สู้ซูบาซิชไม่ได้หรอกในเรื่อง
ครับ
ครับ
ของเวทีระดับนานาชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะแต่ว่าถ้าพูดถึงการสั่งการการ โชว์ฟอร์มในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าเขาก็เริ่มพิสูจน์ได้เห็นนะว่าเขาก็ทำได้
อืม
แต่คราวนี้ว่านางจะเจ็บอีกหรือเปล่าเพราะว่า
คือไม่ได้เอาโจฮาร์ทมาก็ยัง อ๋อถ้าประตูอังกฤษไม่เจ็บจ้ะแต่ถ้าประตูโครเอเชียถ้าเจ็บเนี่ยมีผล
ใช่ประตู เกมที่แล้วที่เขาเจ็บเนี่ยก็คือนิดเดียวไม่ได้มีใครไปทำอะไรเขาถูกไหมคะพี่
ครับ ใช่แล้วทำร้าย
ใช่ใช่ใช่
เขาผิดท่า
ตัวเอง
อยู่ดีๆก็อยู่ดี
เอง
ทำร้ายตัวเอง
ก็ทุบทุบทุบเออ
ทุบขาทุบขาผิด
เออ
โอ้แต่
ท่า
ครับ
ตัวเตี้ย
ถ้าถ้าถ้าพูดถึงทำร้ายตัวเองคุยกับคนนี้
ฮะ เอาคนนี้ราชาการทำร้าย
โอ้โหบ่อย
ผม
ตัวเอง
บ่อยเลย
ผมซาดิสเหรอพี่
โอเค ครับ
ไม่ชอบทุบทุบขาไง
ทุบขาทุบขาทุบขา
อ๋อเมื่อยไง
ปกติเราทุบมือเดียวหรือสองมือเลย
น่าจะสองมือสองมือ
ไหนไหนให้ให้น้องเชอรี่ทุบ
ฮะไม่เป็นไรโอ้ยตายแล้วไป
ให้วิเคราะห์ไปเลยค่ะเนี่ยอังกฤษโครเอเชีย
ครับ
อ่าถามเลยนะอ่า
คุณ
เออ
ทัศนะ
มาที่อุ
ข้ามไปเลย
เป็นยังไงคะ
เซโบเลย
ข้ามไปหมอ
ครับ
เดี๋ยวทุบไปให้
โบ๊ทเลย
เออ
ด้วยอ่ะ
อ่าเฮอริเคนเองผมก็เปรียบนะถ้าถ้าเขาทำได้อีกสองประตู
ครับ ครับผมเป็นแปด
เอ้ยสองอ่ะสองก็จะเทียบเท่ากับ
เป็นแปด
โรนัลโดอ้วน
ปีสองพันสอง
ปีสองพันสองที่เขาพาบราซิลคว้าแชมป์
ทำแปด
อ่า
อืม
ครับผมก็เทียบเท่ากันเลยดาวซันโบปีนั้น
ครับ อ่า
แต่ผมก็เชียร์นะให้เคนทำได้อีกสักสาม
เป็น
ครับ
อัพไปเลยเก้าเลย
เก้า
โอ้โห
จะได้นำ
แต่เชื่อไหมว่าสถิติสูงสุดในฟุตบอลโลกครั้งเดียวนี้เสริมข้อมูล
สิบเอ็ดใช่ไหม
จุสฟองแตงของฝรั่งเศส
สิบสาม
สิบสามประตูปี
เออสิบสาม
ครับ
หนึ่งพันเก้า
ประตู
ของอะไรนะคะ
ร้อยสามสิบฝรั่งเศสค่ะ
ของอะไรนะคะ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสค่ะ
จุสฟองแตง
ของเชอร์ค่ะ
เห็นป่ะ ต้องอะไรมากมาย
เออ
ประวัติศาสตร์กับสถิติมันฟ้องอยู่แล้วการเป็นแชมป์ของฝรั่งเศส
โอ้โห
ครับ
อ่ะเรากลับมาอังกฤษดีกว่า
อ่าโยงโยงกลับมาก่อน
ก็ กลับมาที่เราไงกลับมาที่เราไง
ครับผม
อ่าครับผมก็กลับมาคู่เนี้ยผมดูแล้วว่าโครเอเชียซึ่งรู้สึกว่าฟอร์ม
เอออังกฤษ
drop ลงไปเรื่อยๆแต่ว่า
ครับ
เขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่า วันนั้นเขาฟิตอยู่แค่คนเดียวนะ
อืม
โมดริชนอกนั้นเขาก็หมดกันหมดแล้วนะแล้วก็มาโดนลูกโยนของรัสเซียเห็นได้ชัดว่าโดดกันไม่ขึ้นแล้ว
ใช่ ครับ
ผมว่าเขาน่าจะ
โดยเฉพาะวีด้าวีด้ายืนมองแล้ว
ใช่
ใช่
ลูกสุดลูกที่โดนตีเสมออะ
ครับ
แต่ก็ต้องบอกนะว่าเพราะว่าคนนั้นตีเสมอแล้วไปยิงจุดโทษพลาดนะเบอร์
ใช่ครับ
ฮะ
สองของรัสเซีย
ฮะ
ใช่เฟอร์นันเดสนะแบ็ค
เออเฟอร์นันเดส
ใช่
ขวา
เราก็เห็นได้ชัดว่าอังกฤษ ปีนี้ผมว่ามาถึงเข้าชิงแน่นอน
อืม
คิดว่าผ่านโครเอเชีย
อืม
ผ่านผ่าน
คือจะเข้าไปชิงกับเบลเยียมใช่ไหมครับ
ฝรั่งเศสครับเข้าไป
อ๋อโอเค
อืม
ชิงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จะมาเพื่อประสบการณ์รองแชมป์
ตอนแรกเชออยากจะถามพี่มาร์กว่าเออแล้วพี่มาร์คคิดว่าว่าใครอย่างไงอย่างนี้แล้วก็อยู่เก้าสิบนาทีไหมแต่ว่าตอนนี้พอ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ถามเลยมาเครื่องเครื่องเครื่อง
ไม่ถามดีกว่าเออเครื่อง
เนอะ
เครื่องเครื่องเลย
ครับ
ครับ
เข้าใจเข้าใจ อ่ะเอาไงดีเรา
อ่ะ
เอาถาม
เชอรี่
สรุปผมอังกฤษนะ
ไงคะถามไง
เออเอาถามเหรอ
อ่ะก็คือเรื่องอังกฤษ
ต้องถามเชอรี่บ้าง
อังกฤษอังกฤษ
เรื่องอังกฤษครับ
เออ
อังกฤษอ่ะเชอรี่ก่อน
เชอรี่บ้างเชอรี่บ้างเออ
เชอรี่ก่อนเชอรี่ก่อนเลือกก่อนเลือกก่อนอังกฤษโครเอเชีย
ครับ
เอาเป็นว่านะคะคุณผู้ชมค่ะด้วยความที่ว่าเราถ่ายถ่ายทำกันเนี่ยเรายังไม่รู้ผลของฝรั่งเศส
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดฝรั่งเศสได้เข้าไปเชอก็จะรู้สึกว่าอยากจะให้โครเอเชียเข้าไปเพราะว่าร่างน่าจะยุ่ยแล้ว
เพราะ
อ๋อ
นะคะ
อืมมี
มองถึง
นะคะ
อันนี้
เหตุผล
โอกาสในการคว้าแชมป์
แท็กติกเลยอ่ะ
ใช
มีเหตุผล
อันนี้แท็ก
่
มีเหตุผลนะฮะ
ติกเลย
แต่ถ้าเป็นเบลเยียมเข้าไปเชอก็อยากให้โครเอเชียเข้าไปเพราะว่าร่างก็ยุ่ยแล้ว
อ่า อ่ะแล้วก็แล้วจะบอกแล้วจะบอกทำไมงั้นก็เชียร์โครเอเชียไปเลยก็จบแล้วคือไม่อยากให้เจออังกฤษ
<laughs> ก็ใช่แต่เพราะว่าเพราะว่าเชอเป็นแฟนเชลซี
อ่า
ค่ะ
ถ้าถ้าฝรั่งเศสแพ้ก็ก็เชลซี
ก็เบลเยียมก็ยังมีอาซา
ใช่ใช่ใช่
อืม
เออแต่อังกฤษก็มีเคฮิล
เราไม่ได้สนใจเรื่องชาติใช่ไหม
แต่ โครเอเชียโครเอเชียมีมีนักเตะ
เชลซีแทบจะไม่มีแล้วมาติชมาติชเอ้ยไม่ใช่มาติชเขาเซอร์เบียอีก
ไม่มีอะ ใช่
ครับอืม
ไม่ค่ะก็
มาติชแมนยูด้วยเออลืมไปย้ายไปแล้วครับ
แมนยูแมนยูแมนยูอืม ไปตั้งแต่แรกไปกัน
ใช่
ก็สรุปว่าก็คืออยากให้โครเอเชียเข้าไปคือไม่ได้เชียร์นะเข้าไปแล้วไปเจอกับใครก็ได้ที่ที่คู่ฝรั่ง
ค่ะ
ที่เป็นนักเตะเชลซี
เอา
ใช่แล้วเราก็จะได้แบบว่าใช่
คุมทีมอยู่
ครับ
แล้วจะได้แชมป์
เออจะถามพี่มาร์คว่า
ค่ะ
คิดว่าเก้าสิบนาทีไหม
ถามใกล้ๆถามใกล้
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ใช้
ฮะ
ๆครับผม
เสียงนี่ต้องถามใกล้ทำไมล่ะ
ครับ พี่ก็แหมไม่มีสมาธิเลย
เออ โอ้โห
คู่นี้คิดคิดว่าเก้าสิบนาทีไหมพี่
อ่ะถามเลยค่ะ โครเอเชียตอนนี้หมดน้ำแล้ว
มันแน่เนี่ย
ครับ หมดหมด
น้ำหมดเขาเรียกว่าน้ำพักน้ำแรงหมด
น้ำมักน้ำ
อ
แล้วตอนนี้
น้ำยา
แรงครับ
เออหมดน้ำยาจริงหมดจริงๆคือรีดไม่ออกแล้วตอนนี้
๋อ
ครับ
นะฮะ
โครเอเชีย
อ่ะ
ครับ
กลับมาที่โครเอเชียอังกฤษ
อ่าก็
คู่ไหนเตะนะ
ตกลง
โครเอเชียอังกฤษจำ
ครับ
โอเค
ได้แล้ว
ให้ให้ให้น้องฟันธงยังเมื่อกี้น้องฟันธงไปแล้วอ๋อโอเค
น้องเชียร์โครเอเชียไง เออ
ก็ส่วนคู่ผมเมื่อกี้โยกจากที่คำถามของน้องเชอรี่ด้วย
นี่นี่อังกฤษ
ครับครับ
นี่อังกฤษนี่โครเอเชีย
อังกฤษโครเอเชีย
โครเอเชีย
เออ
อังกฤษค่ะ
อืม
คือมองว่าอังกฤษคือ รอคอยมานานแต่ครั้งเนี้ยรอแบบไม่หวังอ่ะใช่
ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกหก ที่เป็นแชมป์
โอ
ใช่
อืม
้
แล้วก็
ยังไม่เกิดเลยอะ
ยังใช่ไหมโอ้ตอนนั้นก็ยังไม่มีใครยัง
ยังไม่มี
ครับ
นะไม่มีใครเกิดทันนะ
อืม
เออคือมันเหมือนกับว่าครั้งนี้อะไรอะไรมันก็เป็นใจให้กับอังกฤษค่ะเชอรี่ก็คือแบบทั้งยิงจุดโทษก็เข้าแล้วในในรอบอ่าสิบหกทีมใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็มาถึงตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรที่แบบเรียกว่าจะเป็นปัญหานะสภาพร่างกายดีทุกคนเลยอ่ะตรงกันข้ามกับโครเอเชียซึ่งเชอรี่ก็บอกอยู่แล้วว่าสะบักสะบอมมา
ครับ
คือเธอก็รู้ว่าอังกฤษอะเหนือกว่าทุกอย่างแบบเหมือนแบบด้วยความพร้อมด้วยอะไรเหนือกว่าแต่เธออยากให้โครเอเชียเข้าไปไงเพราะว่าด้วยเออเพราะว่าไม่ฝรั่งเศสเบลเยียมจะได้เป็นแชมป์
หมด อืม ค่ะ เข้าใจ อ๋อ
แค่นั้นแหละ
เอาแต่มันสมศักดิ์ศรีกว่านะถ้าเกิดเข้าไปเจออังกฤษแล้ว
ใช่
อุ้ยไม่ได้เกี่ยวกับศักดิ์ศรี
ชนะ ศักดิ์ศรีไม่เอาแล้วใช่ไหมตอนนี้
ครับ
อืมขอ
ขอแชมป์อย่างเดียวครับ
เอาฟุตบอลก่อน
แชมป์ค่ะเออศักดิ์ศรีไม่เกี่ยว
สีไม่เกี่ยวนะ
ศักดิ์ศรีไม่เกี่ยวแชมป์อย่างเดียวจบ
ดังนั้นเนี่ย ดวงพี่มาร์คฟันธงว่ามีดวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยยัง
ค่ะ
ครับ
เชื่อว่า อังกฤษน่าจะมากับดวงด้วยครั้ง
อ่
ครับ
นี้นะมีความรู้สึกว่าบางทีต่อให้แฮร์รี่เคนทำไม่ได้วันนั้นก็ได้ลูกโหม่งสองลูก
า ค่ะ
นะครับจากใครนะแฮร์รี่แม็กควายลูกหนึ่งแล้วก็เดลี่อาลี่อีกหนึ่ง
อืม
ครับ
ใช่
นะครับซึ่งตอนนี้กลายเป็นว่าอังกฤษเป็นทีมที่ทำประตูได้เยอะในทัวร์นาเมนต์นี้รอบสุดท้ายพี่ก็เลยมองว่า แฮร์รี่เคนอาจจะเป็นคนที่อันตรายสุดแต่ว่าจริงๆพิษสงอังกฤษรอบด้านนะลูกโหม่งลูกตั้งเตะแฮร์รี่แม็กควายวันนั้นกองหลังจากเลสเตอร์เนี่ยเป็นคนโหม่งเปิดเบิกร่องให้กับทีมในในเกมรอบรองอ่ารอบแปดทีมนะครับก็เลยมองว่าอังกฤษครั้งนี้น่าจะมีอะไรที่มาสู้กับโครเอเชียได้สนุก
ครับ ครับ
เทคนิคอาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่ามีความเร็วแล้วก็ความตั้งใจที่จะเข้าถึงรอบชิงให้ได้ในรอบหกสิบกว่าปีอ่ะ
อืม
ครับ
อืมเสริมสถิตินิดนึงแล้วกันนะครับ
ใช่
ก็โครเอเชียมีนักเตะที่ทำประตูเนี่ยแตกต่างกันถึงแปดคน
โอ้โห
เออ
ครับ
อืม
อีกทีมหนึ่งที่มากกว่าก็คือเบลเยียมมีเก้าคน
ครับอืม
อืม
ดังนั้นคือถ้าพูดถึงความหลากหลายของการทำประตูเนี่ยโครเอเชียอาจจะมากกว่าเอออังกฤษเนี่ยอาจจะไปฝากความหวังที่นักเตะไม่กี่คน
โครเอเชียดีดีกว่าใช่ ครับ
เออก็คือแฮร์รี่เคน
อืม
เดเล่อัลลี่
ใช่
เออ
นะแต่ว่ามันก็มีสถิตินิดนึงก็คือดาวซัลโวในฟุตบอลโลกเนี่ยเจ็ดจากเก้าครั้งหลังสุดเนี่ยเกิดในวัยเออไม่ใช่เกิดในวัยต้องบอกว่ามีอายุ ยี่สิบสี่ ปีในตอนที่ได้ดาวซัลโวอาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแชมป์โลกนะ
ครับ อืม
และปีนี้แฮร์รี่เคนอายุ ยี่สิบสี่ ปี
อาจจะไม่ได้เป็นแชมป์โลกเหมือนกัน
แต่อาจจะเป็นดาวซัลโวหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่มีใครรู้
เราก็จะต้องดูถ้าถ้าเรามาทางเรื่องของดวงนะคะ
ครับ
ครับ
ยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้าหรือเปล่ามันจะเข้าเพนจเพศนะพี่
เออมีส่วนนะ
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่า
เราเอาไหนๆก็รายการเรามัน
เอาเรื่องดวง
ครับ
มัน
มามาให้หมด
ใช่ไหมคะ
มาทางนี้อยู่แล้วไง
ครับ
ครับ
เออ
เหลืองเดียวเรายังไม่ได้ดูเรื่องราศี
ถ้า
เออ
ถ้าถ้าเกิดการเข้าเรื่องแบบเบญจเพสเนี่ย
ครับ
มันจะแบบบางทีก็มีเคราะห์ร้ายบางทีก็มีเคราะห์ไม่ดีถูกต้องไหมคะ
ใช
ครับ
ครับ
เราต้องมา
่
ผม
ดูว่าเขาตกฟากเวลาไหนเกิดอะไรก็จะย่างเข้ายี่สิบคือก้าวขาเข้าไปถึงเคราะห์ร้ายหรือยังหรือยังอย่าง
ครับ
โอ้แต่ปีนี้มันปีดีของอังกฤษเขาอะคือเจ้าชายเลยนะเจ้าชายแฮร์รี่
เงี้ย
ครับ
ก็เพิ่งเข้าพิธี
ค่ะ
อืม
เสกสมรสมาใ
ครับ
ค่ะ
ช่ไหมครับควีนมัมก็โหทรงพระชนมายุแบบยืนยืนมากๆ
อืม
ครับ
อะนะครับแล้วก็อังกฤษเองเนี่ยเอาพูดถึงเรื่องฟุตบอลคว้าแชมป์ระดับเยาวชนเนี่ยในช่วงตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงตรงเนี้ย
ค่ะ
เก็บทัวร์นาเมนต์ใหญ่มาได้สองสาม
แล้วคนที่คุมทีมของเขาก็คือแกเรธ เซาเกต
เออแล้วเขาขึ้นมาคุมชุดใหญ่ต่อ
ดังนั้นเด็กพวกเนี้ยคืออยู่ในอานัตเขามาตั้งแต่อายุน้อยๆแล้ว
ครับ คุ้นเคย
ในคาถาเขา
เด็กในคาถาเขา
ครับ
อ่ะถ้าถามผมผมก็จริงๆเชียร์เชียร์ทั้งสองทีมนะ เพราะว่าก็ทีมที่เราเชียร์หลักตกรอบไปละ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เออที่เหลือคือใครจะชนะก็เราก็ดูสนุก
แล้วแต่แล้วกัน
แต่ถ้าถามผมใจลึกๆนะอยากให้โครเอเชียเข้าไป
ครับ โอ้
เพราะว่า
อ่ะงั้นย้ายที่เลย
เพราะว่าไม่เคย
เราพวกเดียวกันละ
เพราะว่าโครเอเชียไม่เคยเป็นแชมป์โลก
ครับ
ค่ะ
อังกฤษเนี่ยเคยเป็นละโครเอเชียเนี่ยยังไม่เคยเออดังนั้นคือถ้ามีทีมที่ยังไม่เคยเป็นแชมป์โลกเข้าไปได้ชิงเนี่ย
ครับ
นัดชิงเนี่ยก็สนุกจะเชียร์เจอฝรั่งเศสก็ได้ หรือว่าเจอกับ
เบลเยียม
เบลเยียมก็ได้ คือถ้าเจอเบลเยียมนี่หน้าใหม่เลย
ใช่
ทั้งคู่เลยกลายเป็นกลายเป็นหน้าใหม่เลย เหมือนปีที่สเปนกับฮอลแลนด์
ครับ
ใช่
ชิงกันเลย
ไม่แต่ฮอลแลนด์เขาเคยเข้าชิงมาก่อนหน้านั้นไง
แต่ก็ไม่ไม่เคยได้
ชิง แต่แค่ไม่เคยได้แชมป์
ใช่
ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเบลเยียมได้เนี่ยฮอลแลนด์น้ำตาไหลนะ เพราะว่าสองประเทศที่เขาเป็นคู่ปรับ
โอ้โห คู่กันนะ
แล้วก็ติดกันเลยพรมแดน
เออ
คือฮอลแลนด์ชิงตั้งสามไม่ได้ แล้วเบลเยียมมาชิงครั้งแรกแล้วได้
แล้วเกิดได้เนี่ยโอ้โห
โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบฮือฮาแน่
นะครับ
แต่ถ้าโครเอเชียแบบว่าสมมติว่าอยู่ๆเป็นแบบแชมป์ขึ้นมาจริงๆนะ
โอ้โห
เวลาขึ้นรับมันถ้วยเนี่ยมันจะแบกถ้วยไหวกันไหมวะ จริงๆอ่ะคนนั้นก็เจ็บ
สุภสิทธิ์สุภสิทธิ์ต้องทุบ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไป
ฟังความคิดเห็น
ฟังความเห็น
ใช่ไหมครับ
คนทางบ้านดีกว่านะครับว่าเขาคิดกันยังไงสำหรับคู่นี้โครเอเชียกับอังกฤษ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งผมโครเอเชีย
อังกฤษ
อังกฤษ
โครเอเชียค่ะ
แล้วก็
อังกฤษครับ
อุชบเชียอังกฤษอ่ะเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
คิดว่าอังกฤษแล้วกันนะครับ
ผมว่าอังกฤษชนะครับ
โครเอเชียครับ
เชียร์อังกฤษค่ะ อังกฤษชนะแน่นอนค่ะ
ผมคิดว่าอังกฤษนะครับ ผมเชื่อมั่นในแนวรับของเขา
อ่ะเราฟังความเห็นจากทางบ้านไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับผมก็โครเอเชียกับอังกฤษ
ครับผม
ใครเลือกใครบ้างก็ติดตามกันว่าจะตรงใจกันหรือเปล่า
ครับ
แต่บอกได้เลยว่าไม่ตรงใจเท่าพี่คนนี้แน่นอน
ครับ
พี่หางเอ้ยเดี๋ยวไม่เรียก
เรียกเลยเหรอเรียกเลยเหรอเรียกเลย
เรียกเลยนี่มาแล้วก็น่าจะคุ้นเคยกันแล้วแหละ
คุ้นเคยกันแล้ว
เชอเรียกมาหลายทีแล้วอ่ะ
ครับ
ให้
ให้ให้หมอให้หมอ
ให้หมอเขาเรียกอะไรยังไง
คุณพ่อคุณพ่อ
ครับ เรียกนะ
เขา
เดี๋ยวถ้าเรียกแล้วพี่หังไม่ออกเดี๋ยวเชอรี่เขาเรียก
ได้ได้ได้ครับ เอานะ หางหางเอ้ย
เดี๋ยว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 
หาง
ดูแล้วไม่น่ามาวันนี้พี่หางบอกกูไม่ออกเลยครับผม
ไม่มา ไม่ออก
โอเคโอเคงั้น
พี่หังบอกไม่ออก
กรรมการจะเรียก
ไม่ใช่เชอรี่
เสียงไม่ได้ใช่ไหม
ขอแบบสุดๆเลยนะเอาแบบสุดๆเลย
พี่หังจ้าพี่หังพี่หังพี่หังมาเลยนะ
โอ้โหก็บอกแล้วของหมอโบต้องปลดตัวเองละ
ต้องปลดตัวเองแล้ว
ปลดตัวเองละ
ฮะ
เอาให้เอาพี่หังเนี่ยไปให้น้องเชอรี่เลี้ยง
เป็นผมผมก็ต้องออกมา
อะไรออก
ออกออกมาแบบนี้
อะไรออก
อ่
แหละ
อะไรออกอ๋อแล้วมาบินอะไรตรงนี้เราไปบินตรงโน้นนู่น
า พี่
เออ
เออ
เป็นช่วงของพี่หังเสี่ยงทาย
ใช่
ใช่
ครับ
แล้ว
ค่ะ
สองคู่นี้พี่หังทายถูกมาคู่หนึ่งทายผิดมาคู่หนึ่ง
ค่ะ
อ่า
ตอนรอบที่แล้วนะคะ
ครับผม
ระหว่างตอนนั้นอังกฤษสวีเดนพี่หัง
สวีเดนใช่
ไปจิ้มสวีเดน
เลือกสวีเดนมา
จิ้มสวีเดนมา
แต่ว่า มีปม
ใช่จำได้ไหมว่ามีปม
ปม ปมตัวเองเนี่ย
เขาอ่ะเขาอ่ะคือเขาเข้าใจแบบพี่หังว่าเขาคิดว่ามันเป็นปม
เขาเลยนะ โอ้ไม่เกรงใจหมอเลยบิน
โอ้ ย โอ้โห
เขาคิดว่ามันเป็นปมในเกมแต่พี่หังเองมีปมเห
ระวังหน้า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 
โอ
รอจ๊ะโอ้ไม่เป็นไรจ้าปลอบใจปลอบใจปลอบใจเออแต่อีกคู่หนึ่งพี่หังทายถูก
้ ย
เออ
ค่ะ
โครเอเชียรัสเซียพี่หัง
ครับ
ยังยังไม่ต้องจิ้มเลยยังไม่ต้องจิ้มยังไม่ต้องจิ้ม
พี่หัง
เออ
ขอบคุณค่ะ พี่หังจิ้มโครเอเชียมาอย่างเงี้ย
ใช่
ค่ะ
เออแต่คราวนี้ว่าให้ใครถือดีให้เชอถือเหรอ
ของเธอถือนั่นแหละ
ไม่เชออยากเชียร์
อ่ะอยากเชียร์อ่ะเดี๋ยวพี่กังถือให้
เลือกเอา ไม่เป็นไรพี่มาร์คถือก็ได้เดี๋ยว
อ๋อ
เหรอฮะ
เออ
เชอไปเชียร์อยู่ตรงนี้พี่หังสู้สู้พี่หังสู้ตายพี่หัง
ไม่ใช่ลูกโป่งลูกโป่ง
เฮ้ยลูกโป่งอยู่นี่
โอ้โห
โอ้โห
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
นี่นี่เสียงทายพี่หังสู้ตายไว้ลายพี่หังพี่หังสู้สู้พี่หังสู้ตายพี่หังไว้ลาย
โอ้ยเจนมาก
มีปมไหมคะโอ้โห
ไม่มี
โอ้โห
งวดนี้ไม่มี
ธงเซนต์จอร์จด้วย
บอกเลย
ครับ
อังกฤษ
ปมไม่มีที่ธงแต่ปมมีที่พี่หังนะคะเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าอย่าลืมว่าอังกฤษเนี่ยพี่หังเนี่ยพลาดมาแล้วรอบหนึ่ง
ใช่
อืม
ที่อังกฤษจะเข้ามาพี่หังไปเอาสวีเดนใช่ไหม
ใช่
คราวนี้เลือกอังกฤษบ้างอาจจะเป็นโครเอเชีย
คราวนี้เรื่องอังกฤษ อาจจะเป็นโครเอเชียก็ได้
เออ
เออ
อ่ะก็ติดตามกันระหว่างโครเอเชียกับอังกฤษครับ
ครับ
ค่ะ
ผมแล้วก็ติดตามกุ๊กกูกูรูบอล
ครับ
ในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่รัสเซียก็เหลืออีกหลังจากเทปนี้ก็คือเหลืออีกสองเกมก็คือเกม
สองเกมเท่านั้นเองนะ ใช่
ค่ะ
ชิงที่สามกับนัดชิงชนะเลิศ
ครับ
ครับ
นะครับผมก็มาติดตามกันว่าใครจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกในปีนี้อ่ะน้องเชอก็แบบเวลา
เป็นสีสัน
เวลาเวลาเล่นอะไรนะ
อะไรคะ
ไลฟ์ไลฟ์น้อง
โปรแกรมไลฟ์ส่วน
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
ก็ไลฟ์
ตัว
สด
ครับ
ครับ
อย่างนี้ก็จะดูบอลดูบอลไปกับคนอื่นเขาด้วยอย่างนี้ค่ะอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ
ครับ
เวลาเราดูบอลเราก็จะแบบว่าเชียร์แบบว่าอุ้ยอุ้ยจะเข้าแล้วจะเข้าแล้วจะเข้าแล้วค่ะ
อืมจะเข้าแล้ว
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยยิงเข้าไปโอ้โห
เข้าพอดีเลย
ครับ
อย่างนี้
ไม่เดี๋ยวพี่ขอถามนิดนึงใส่ชุดแบบนี้ด้วยไหมตอนไลฟ์
ไม่ไม่ก็คือชุดชุดธรรมดา
ครับ โอ้ย
อืม
นะคะเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้น
ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้ว เฮ้ยดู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 
เสื้อชุดอยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคดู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 
ผมผมตามประจำ
หรือว่า
อ๋อไม่ตามไม่ตามเหรอ
ตามประจำตามประจำ
อ่าก็ก็ไลฟ์อยู่ด้วยนะคะก็ก็ไปติดตามกันได้นะคะเวลาดูบอลแต่ว่าถ้าจะให้มาพูดวิเคราะห์วิแคะเจาะลึกหรือเสี่ยงทายอะไรเงี้ยต้องกุ๊กกูกูรูบอลเท่านั้นค่ะ
ครับผม ครับ อืม
ครับผม
เออ
พูดดูดี
ก็ ติดตามกุ๊กกูกูรูบอลได้ทาง YouTube Channel MixMaya นะครับผมวันนี้ผมกังกุโต
ครับผม
ครับผมมาร์คสุรเดชครับ
เชอรี่สามโคกค่ะ
ผมมุเซนโบ๊ทครับ
แล้วก็พี่หังเสี่ยงตายนะครับผม
ทายทาย
ครับ
อ๋อเสี่ยงทายนะ
ทาย
ครับ
ครับอ่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมก็ติดตามรายการกุ๊กกูกูรูบอลได้ทาง YouTube Channel นะครับ MixMaya นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ กดตรงนี้เลยครับ